ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมเปานะครับ อายุ 24 ปีครับ จบจากม.รังสิตครับ
ผมอามนะครับ อายุ 20 ปี ตอนนี้กำลังเรียนอยู่สุรานารีโคราชครับ
ผมบิวครับอายุ25ครับผมจบจากศรีปทุมครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
หัวหินเนาะ
หัวหินเนาะ
เคยไปเที่ยวกันหรือยังครับหัวหิน
ผมก็ยังไม่เคยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
แล้วจริง
ใช่ครับผม
โอ้โหหัวหินนี่
ไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยไปจริงเหรอครับเนี่ย
ผมเป็นคนเหนือครับขึ้น มาเรียน
อ๋อ
วันนี้ก็อู้เหนือได้
ใช่ครับ
อย่างภาษาเหนือนี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับอย่างสีเหลืองนี่
Yellow
อ๋อ yellow
ทำไม่ต่อเหรอฮะ
เหนือตรงไหนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารเจ๊เขียวนะคะร้านนี้นะคะถ้าเกิดใครมาหัวหินเราไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดมากๆ
เออร้านเจ๊เขียว
ใช่ไหม
ทำไมครับ
เพราะ มันขึ้นชื่อไง ถ้าเกิดไม่มาก็คือพลาด
อ๋อ
เตรียมกันมาเนี่ย
เปามีผลงานอะไรไหมเปา
ตอนนี้ยังไม่มีผลงานนะครับถ้าเกิด
ยังไม่ได้ตรงนั้น
อยากเห็นผลงานก็อดทนรอหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมีผลงานแล้วเดี๋ยวผมมานำเสนอแน่นอนครับ
ผลงานตอนนี้ที่ on air อยู่ก็จะมีโฆษณาครับยามาฮ่าก็จะมีซีรีส์เร็วๆนี้ครับ
ของผมก็จะเป็นพวกเอ็กต้าบ้างตัวเมนบ้างซีรีส์ละครภาพยนตร์ครับ
ครับ
สามคนนี้รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเพิ่งรู้จักตะกี้เลยครับ
ผมไม่ครับเพิ่งรู้จักในรถเลย
เพิ่งรู้จักกันเลยฮะ
เห็นในรถนี่แบบว่าคุยกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ฮะ
โอ้
คอฟฟี่คอฟฟี่
coffee coffee เน้นส่งกระแสจิตครับ มีสติมีสมาธิเนาะ
เรา
ใช่ครับ
ทักทายกันในฝัน
ใช่
แล้วสรุปวันนี้เรามาทำอะไรกัน
กินก่อนครับกิน
กินมากินฮะ ทานข้าวกันครับ
หืม อร่อย เป็นไงบ้างทุกคน
อร่อยครับ
อร่อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หลังจากที่เรา
เกลี้ยง
กินอิ่มแล้วเราก็จะไปนอนกันนะทุกคน
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ เราจะไปอะไรพิพิธภัณฑ์อะไร
พิพิธภัณฑ์ อะไรวะ
For Art Sake นี่
อะไรนะเซ็ก
For Art Sex
อะไรนะเซ็ก
Sex <laughs> พูดอย่างมั่นใจ
เซ็กซี่
พิพิธภัณฑ์มิวเซียม 4D นะครับ
ใช่ฮะส่วนหน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่า
ตอนนี้เรา
นี้พวกเราก็มาอยู่กันที่
For Art Sake ครับผม
ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูรอบๆกันเนาะมีอะไรมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างเนาะ
เขาบอกมี 95 รูปเลย
ก็คือจะเป็นภาพแบบภาพ 4D ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกอะไรภาพ 4D
ก็จริงๆเขาก็มีจุด mark ให้เราดูนะว่าถ้าเกิดอยากเนี่ยยืนตามจุด mark อะแล้วเวลาถ่ายมันจะกลายเป็น 4D
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันก่อน
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบผีๆหน่อยเนาะโซนนี้ได้เลยนะครับ
ได้ ตรงนี้
ใครจะชอบแบบผีๆก็ต้องมาโซนนี้แหละ ก็ช่วงนี้เราต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า
ภาพนี่ใหญ่นะครับเนี่ย
นักท่องเที่ยวน้อยแล้วก็สถานการณ์โควิดนะครับที่นี่ก็จะปิดแอร์นะแล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของ
แล้วดูพวกเราแต่งตัวกันมาแบบว่าเหมือนอยู่เมืองนอกอากาศดีมาก
เหมือนมาจากยุโรปนะครับ
เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนผมก่อนเกิดที่อะไรนะ
เกิด
LA
อะไร
อยู่ที่ LA
Yeah
หมายถึงลอสแอนเจลิสใช่ไหมฮะ
101ค่ะ
ถามภาพ แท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 เพราะมันคือเปียโนฮะ
ถ้าเกิดจินตนาการเราได้นะครับ ที่ไหนเราก็ได้ใช่ไหม
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่
ข้างหลังนี่เหงื่อแตกแล้วอ่ะ
ลบเท่าไหร่นะตอนนี้ลบ13 องศาเข้าใจนะครับอยู่เมืองนอกมานานก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็101นะ
101
เขาบอกว่าใช้เวลาในการเดินสำรวจประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงแต่เราใช้เวลาเดินกันแค่
ไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง5 นาทีเลย
5 นาทีถึงไหม
หลังจากที่เราเดินจบครบ1รอบแล้วนะครับเราก็
ฮะ
ใช่ครับผม
เข้ามาสู่ช่วงเวลาอันน่าตื่นเต้น
เฮ้ ยขนลุกเลยอ่ะ
ช่วงเวลาอันสุดตื่นเต้นของเรานะครับนั่นก็คือการแข่งขันนะครับเข้ากติกาก่อนนะครับเราทั้ง3คนจะได้รับบทเป็นผู้กำกับในการกำกับซีรีส์วายแต่เป็นภาพถ่ายอะไรอย่างเงี
เฮ้ยซีรีส์วายโอ้ อ๋อเป็นแนว้ภาพ
ยแล้วก็เราจะใช้สถานที่ก็คือพิพิธภัณฑ์ที่เราเพิ่งดูกันมาเราต้องเลือกมุมแล้วเราก็เป็นผู้กำกับทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยคู่นี้มันน่ารักจังเลยมันจิ้นมากผู้กำกับเลือกนักแสดงถ่ายรูปให้ดูจิ้นที่สุดจบแค่
อุ้ยจิ้นแบบ
โอเคจบ
นี้เลยครับคำแปลนี้ก็พออะไรที่มันเป็นการแข่งขันนะครับมันก็ต้องมีการจับเวลานะครับก็คือจะมีเวลาให้แค่5นาทีเท่านั้นแล้วเราก็จะได้รู้กันว่าใครจะเป็นผู้กำกับซีรีส์วายที่เด็ดดวงที่สุดนะครับ <laughs> รอชม
ครับผม
เจอกัน
โก้
พอเวลาเราจะถ่ายคู่ที่มันเป็นแบบอะไรเราต้องเลือกการที่มันเข้าคู่นิดนึง101 LA เฮ้ยเขียนชื่อซานฟราน
101 ซานฟราน
หันหลังเลยหันหลัง
หันหลังเลยเหรอ
เดี๋ยวดูความเป็นแบบว่าผู้กำกับมืออาชีพของผมนะครับขอ eye contact นิดนึงจำไว้นะเราอ่ะจำไว้นะจะได้ คือเอาจริงผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะภาพในหัวผมอ่ะมันเป็นการเดินเข้าปราสาทอันนี้ผมไม่ได้โทษตากล้องมืออาชีพนะแต่คือแบบว่ามันนี่มัน อะไร อะไรเนี่ยแต่ถือว่าได้ไม่เป็นไร
ลองถ่ายดู
นี้เราก็ต้องรีบทำเวลานะครับเพราะว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีปัญหาเนี้ยคือแอร์นะครับ ตอนนี้จะแรงเปียกคู่เลยเดี๋ยวเราไปมุมอีกมุมหนึ่งผมเลยให้พวกเด็กๆเขามีเวลาเลือกมุมกันเยอะๆโอ้โหนี่ต้องทำเวลา
เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ
นี่คือการคิดไว้ในหัวแล้วนะครับ ดูก็รู้ว่าละอองความรักอ่ะ คือดูก็รู้ว่าละอองความรัก พี่คิดมาแล้วไอ้หนู พี่คิดมาแล้ว
มาครับตาผมแล้วนะครับผมก็จะเลือก backdrop อันนี้นะมาจากที่รักมาถ่ายรูปกันดีกว่า
มาจ้ะที่รัก
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ก่อนถ่ายรูปให้หน่อยนะครับผม ภูมิกับอะยังหา location ไม่เจอเลยว่าจะถ่ายโลไหนเฮ้ยเหมือนเราเจอแล้วครับทุกคนจะถ่ายตรงนี้ เป็น feel แบบเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถามนะ ว่าเป็น 3D ตรงไหนตรงพวกกูเนี่ยแหละที่เป็นคนจริงๆ ที่เหลือไม่มีอะไร 3D เลย อันนี้มึงเกลียดกูแล้วแหละไม่ใช่คู่รัก
3D ตรงไหนครับ
สามที
นอกจากที่
นี่ทะลุออกมาจากกำแพงอะ
นอกจากตัวคนแล้วไม่มีอะไรเป็น 3D เลย
ต่อไปตาผมนะครับ
ขอแรงบันดาลใจที่คุณคิดมุมนั้นเถอะนะครับ
อารมณ์เหมือนกำลัง
เราจะมาฟื้น
โรแมนติกกันตรงริมกระจก
แล้ว
เนาะหน้าต่างกระจกแล้วก็แบบผลักไปแล้วก็แตกลงไปทั้งคู่เนี่ยก็จับแบบนี้ครับใช่
อ่า เรามีการชี้นำเล็กน้อยนะครับ
ครับผม
แค่นี้เลยครับดีกว่าลุกจิ้งจกแน่นอน
จิ้งจกตรงไหนครับ
มึงไปดูเอานะมึงไปดูในรูปมึง
ขอผู้ร่วมชะตากรรมหนึ่งคนครับ
เฮ้ยโอบกอดด้วยก่อนเฮ้ย
ไอ้นี่มันเอาเยอะนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนอื่นไม่มีใครกอดนี่กะเอาชนะ
เป็นไง มันขโมยไปแล้วไงก่อน
ใช่วะ
ทุกคนตอนนี้เขา
มันใช่วะ
จะทำอะไรกันในมิวเซียมก็ไม่รู้นะฮะ
เฮ้ยมันได้ว่ะอยู่ๆไม่ได้เฉยเลยว่ะ
มันมีรูปเดียวที่คิดว่าไม่ได้
รูปไหนพี่
รูปข้างบนอะ
เราไม่ต้องพูดถึงจิ้งจก เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านคู่จิ้นที่เขาดูปุ๊บโหปังคู่นี้ดังชัวร์มาเป็นผู้ตัดสินนะครับโดยการคัดเลือกจากภาพของเรานะครับกันครับ
พวกเราก็จะเลือกกันมาคนละหนึ่งภาพแล้วก็ส่งให้กรรมการตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะกัน
ขอบอกเลยนะครับว่าภาพพวกเรานี่ผ่านกระบวนการคิดและจินตนาการมาอย่างรอบคอบยังไงเดี๋ยวเราก็รอไปดูกันต่อที่บ้านพักนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ไป
ไปกัน
กลับบ้าน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
หาดสวนสนนะครับก็เรามาสู่ mission ที่ 2 แล้วนะครับแล้วเราได้รับรู้แล้วนะครับว่า
ใจร้ายมาก ได้ครับ
ของรางวัลของเราคืออะไร มันคือ budget นะครับ พอมันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอย่างเงี้ยพี่น้องเราอาจจะต้องตัดขายกันเล็กน้อยนะ
ดูเลยนะเนี่ย
บอกเลยว่า mission แรกอย่าไปมองมัน และ mission ที่ 2 ของเรานะครับ ก็คือการ
ก็คือ
กำหนดบทบาทและบทการแสดงนะครับ
แต่ละคนไปคิดบทบาทตัวละคร character มานะฮะแล้วเดี๋ยว
character แล้วก็มาถ่ายทอดนะครับ
เราจะมาแสดงกันแล้วถ้าใครทำได้ดีที่สุดก็จะได้
ได้
รับไปเลย
ไปอีก
1แต
หนึ่งแต้มนะค้รับผม
ม เรามีกัน3คนอย่างเงี้ยบทในหัวมันก็มีอย่างเดียวรักสามเศร้าเรา3คน
ไอ
นัวเนียนัวเนียนัว้เนียกันไปเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนคิดบทว่านะครับ
อะไร ไปครับผม มึงเลือกมาเลยมึงจะเลือกมันหรือมึงจะเลือกกู
หรือว่าเราจะไปเที่ยวกันสามคนนี้
ไอ้สีดอก ประมาณนี้
นี่นะครับประมาณนี้มาได้
จบเวนี้เลยจบหา
หมาไหมหมาดำเลย
หมาดำเหมือน
น่ารักเนาะ
หน้าเหมือน
เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นใครอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนเหรอ เพื่อนทำไมจับมือกันอ่ะ
ทำไมเพื่อนจับมือกันไม่ได้หรอ
จับไม่ได้เหรอ เพื่อนกันอะ
เพื่อนที่ไหนเขาจับมือกันวะ
ก็เพื่อนที่นี่ไง
นี่ไง ไม่เคยเห็นเหรอ
ทำไมหรออยากให้ทำมากกว่านี้ปะล่ะ
ทำได้นะ
เฮ้ยหยุดเลย
ก็บอกว่าเพื่อน
มึงเลือกมาแล้วมึงจะเลือกกูหรือเลือกมัน
มันยังไม่ชัดพออีกหรอว่าเขาเลือกใคร ได้ ขอโทษด้วยนะ
จะเป็นของเก่าเนาะ
มึงจำเลยนะ หยุด กูไปด้วย
บนโบ๊ะบ้าอันนี้ได้ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ
เป็นไงครับ
ช็อกแล้วสิ
กับการแสดงของเรา
อึ้งอึ้ง
บอกแล้วว่า mission นี้เราจะมีความจริงจังกันมากขึ้น
ใช่จริงจังมาก
เราแสดงกันแบบ professional
ความเป็นพี่น้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเราแบบทุ่มเท
ใช่ฮะ เราเชือดเฉือนกัน
ใช่
ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าคะแนนของใครเป็นของใครแต่เราจะทำให้ดีที่สุด
ครับผม เรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน mission นี้นะครับผม
ใครจะถือเงินแบบ
mission นี้อาจจะดูง่ายหน่อยว่าใครจะชนะมีคนเดียวเลยไม่ใส่เต็ม
<laughs> จัดเต็มจัดเต็ม
เราเน้น comedy แทนแล้วกันนะครับดราม่าก็
พักก่อน
ดราม่าพักไว้ก่อนนะฮะ
ต้องช่องอื่นอะไรเอาเป็นว่างั้นจบ mission นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค ประมาณนี้ครับผม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นชายหาดกันแบบชิลๆอีกสักพักนะครับ
ใช่ครับก่อนที่พวกเราจะกลับที่พักกันนะครับผม
นิดหนึ่ง
ครับ
ไป
ไปเลยครับผม
เจอกันครับ รู้ชื่อพี่ผมไหม เขาชื่ออะไร มันนี่ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ปัญหา
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเกมที่ 3 เกมที่ผมถนัดมากคือเกมแข่งร้องเพลงเสียงหล่อขนาดนี้ร้องเพลงจะเพราะขนาดไหนอ่ะเพราะว่าเราเน้นเอ็นเนอร์เราไม่เน้นเทคนิคนะจ๊ะ
เกมอะไรเอ่ย เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวเสียงพวกเราเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปรอรับชมรับฟังกันเลยนะจ๊ะ
ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล มีแต่ เรา ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครไม่พอใจกับการร้องเพลงของผม
ขอน้ำผึ้งผสมมะนาวหน่อยครับ
สามารถเป็นสปอนเซอร์ส่งผมไปเรียนร้องเพลงได้นะครับ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
มันเป็นการแข่งขันของสองคนแล้วไม่ใช่เกี่ยวกับผม
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา
มันไม่มีความแฟร์
เข้ามากำกลายเพลงนี้คือเธอ
ผมขอประท้วงการแข่งขันนี้
มันเป็นของเธอรู้ไหม
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักใจฉันให้เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ต่อให้โลกสลายไปในต่อให้ดาวบนฟ้าโลกเลือนหายไกล ถ้าไม่มีความเหงา เข้ามากันกายเพลงนี้เพื่อเธอฝันถึงงานแต่งงานทุกเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไป เนี่ยร้องจากใจอยากไปฟังแบบของปลอมไปฟังทางนู้นใช่ไหมพี่
กูไปฟังของปลอม
ครับวันนี้ก็จบกิจกรรมไปครบ3กิจกรรมแล้วนะครับวันนี้สนุกมากๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอฟังผลประกาศว่าใครเป็นผู้ชนะใครได้ที่โหล่และต้องโดนลงโทษในวันพรุ่งนี้กันนะครับวันนี้ก็คงต้องมาชนะลานะครับ
ใช่ครับสนุกมาก อะไรว่ามาชนะ
เพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบา
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝันดีครับผม
ย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็เข้าส่วนที่2แล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วแต่ก่อนที่เราจะกลับเราก็มาแวะสคูปีดคาเฟ่น่ารักน่ารักริมทะเล
ใช่ครับผม
ที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันประกาศผลของเกมเมื่อวานนะครับที่เราแข่งกันไปถึง3เกมว่าใครจะเป็นผู้ชนะและผู้แพ้นะครับแน่นอนนะครับผู้ชนะมีรางวัลแต่ผู้แพ้ก็ต้องมีบทลงโทษนะครับซึ่งใครจะโดนบทลงโทษนั้นก็เดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมกันเหมือนกันนะครับยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ พวกเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับ แล้วก็จะมาประกาศผลเกมแรกนะครับ mission ที่ 1 ที่เราไปถ่ายรูปกันที่ 4D นะครับผม for art sake นะ ผู้ที่ชนะได้แก่
ทำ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 
น้องเปาครับผม นี่
ต้องถ่ายนะครับฉากเนี้ยเพราะนอกจากเกมนี้ผมไม่มั่นใจเกมอื่นแล้ว
ทางกรรมการเนี่ยให้ผลว่าเป็นรูปที่สื่อความรักได้แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับผม ส่วนรูปอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแย่นะแต่แค่ไม่ชนะน้องเปา แค่นั้นเองครับผม โอเคแล้วเราก็จะประกาศผลนะครับของเกม mission ที่ 2 นะครับ ก็คือ acting in wild love ที่เราไปเล่นบทละครที่เราคิดกันเองริมหาดสำหรับผู้ที่ชนะใน mission ที่ 2 ได้แก่น้องบิวครับผม
แต่ไม่รู้ถ้าเกิดเสมอมาก็คือออกหมดนะครับ
น้องบิวเนี่ยบิวแบบว่าการแสดงที่ดีแล้วก็มีการสื่ออารมณ์ได้แบบว่าสุดนะครับผมในสามคนที่แบบว่าที่สุดแล้ว
สมแล้วนะครับที่เป็นนักแสดงนะครับอย่าลืมติดตามผลงานของเพื่อนผมด้วยนะครับ
นี่ ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมแอบมองแอบจองรักนะครับผมซีรีส์
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับ mission ที่3เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะของพวกเรา mission ที่3เนี่ยจะเป็น mission ที่เราไปร้องเพลงในห้องคาราโอเกะเนาะ
เสร็จแล้ว
ก็ขอตัดน้องเป้าออกไปก่อนนะฮะ หลอกเล่นหลอกเล่นกรรมการอยู่ในห้องคาราโอเกะด้วยเขาบอกว่ามันทรมานคนฟังมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
อ่ะ หมายถึงใครนะ
หมายถึงใคร
โดยคนที่ชนะในแคมเปญที่ 3 ของเราหรือว่า mission ที่ 3 การร้องคาราโอเกะก็คือน้องบิวครับผม ร้องผิดคีย์น้อยที่สุดนะฮะ
<laughs> แต่ก็คือมีผิด
คะแนนรวมแคมเปญ Y เฮฮา in หัวหินนะก็คือน้องบิวนะครับผมได้ไป2แต้มนั่นเองเป็นที่1ของพวกเราแล้วก็น้องเปาได้ไป1แต้ม ส่วนน้องอาร์มนะฮะพลาดท่าเสียทีมไม่ได้สักแต้มเลยเป็น0แต้มครับ
อาร์มบอกกูไม่น่าเลย
ก็เดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้2คนใช่ไหมที่เราคุยกันไว้ก็คือที่2กับที่3บทลงโทษเรานะฮะก็จะให้น้องๆที่แพ้2คนนะครับไปเต้นอยู่กลางคาเฟ่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือสกู๊ปบีชคาเฟ่นั่นเองครับผมโดยที่คนตอนนี้กำลังพอดีเลย
คนกำลังเยอะอยู่พอดี
เยอะมาก
ก็
พร้อมยังพร้อมยัง
ถ้าใจเรานิ่งพอนะครับคนเยอะขนาดไหนก็เหมือนไม่มีคนอย่ายอมงั้นเดี๋ยวไปดูท่าเต้นสุดเซ็กซี่ของผมกันเลยนะครับ
ใช่ ไปครับ
ไปเลย
ไปเลยครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับท่าเต้นสุดเท่ของผม
บอกเลยว่าโคตรน่ารัก
น่ารัก
มีการซ้อม
แน่นอน
มาก
ก่อนด้วย
เราต้องมีการซ้อมมีอะไรทุกอย่างมันต้องมีอยู่ในแผนการถูกป่ะวันนี้ก็คือสนุกมากๆเลยนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทั้งสองท่านฝากช่องทางติดตามหน่อย
ใช่ครับผม
ก็ส่วนบิวว่าฝากช่องติดตามเป็น IG แล้วกันครับ BEWBER แล้วก็32ครับ Beber 32
ส่วนผมก็ยังไม่มีผลงานอะไรนะครับแต่ฝากติดตาม IG ก่อนก็ได้ก็คือ PAOJUNN นะครับตรงนี้นะครับ
ผมขอ IG ด้วยคนนะครับ aim_patiwet ตรงนี้นะครับนี่
ท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆจากทางช่อง zelebtv นะครับที่จัดกิจกรรมให้พวกเราได้มาเจอมิตรภาพดีๆและกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยที่ขาดไม่ได้ในการจัดกิจกรรมแบบนี้
ทีวีครับ ใช่ครับผม
พวกเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมจาก
สปอนเซอร์
Metal Revolution แล้วก็
และก็
Mulberry Clinic ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
โอ้ no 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 ต้องบอกว่าม้าแพ้รานะครับเพราะว่า
เพราะว่า
ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายนะครับ
บายครับผม